ครับกลับมาพบกับเรา
สวัสดีครับ
JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ
JOK นะฮะ ก็จะไปอยู่ที่โนว่า แกรปเปอร์สายสัตว์เทวะนะฮะกับ
ครับผม
รอยัล พาราดินสายวิหารนะครับผม
ครับผมซึ่งแอกกี้ก็จะเป็น คน
Century of Light
Sanctuary of Light นะครับผม คุณกี้แอกกี้เราก็จะเล่นโนวาเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเขาชื่นชอบในหุ่นยนต์มาก
ครับ
เปลี่ยนเพลง
นะครับผมถ้ามีโอกาสได้ไปที่บ้านคุณกี้นะครับบอกเลยกันดั้มเนี่ยเป็นตู้
เออ
นะครับผม
ชอบเพลงนี้ชอบเพลงนี้
ไอที่อยู่นอกตู้อ่ะอีกเป็น10นะครับยังไม่ได้
ยังไม่ประกอบ
ยังไม่ต่อ
ต่อ
ยังไม่ประกอบก็อีกเยอะ
แต่เป็นคนที่ชอบหุ่นยนต์มากจริงๆนะ จริงๆเหมาะกับการที่จะเล่นอะไรนะ Dimension Yo-Yo
โพลิส
Dimension Police
อ๋อเหรออ๋อเหรอ แล้วก็เนี่ยครับโนวานะครับผมเป็นสายหุ่นยนต์
นี่เพลงอะไรอ่ะเกิดไม่ทัน
ฮาเดสไง
ไม่รู้ไม่เคยดู
เซนเซย่าแล้วดูมึงเปิดซะโอ้โหเหี้ยหลับไหมหลับเฮ้อะอย่างเงี้ย
17ครับผม
เพลงนี้มันเพราะผมชอบ
มาพี่เริ่มก่อนเข้าเทิร์นจั่ว
ต้องบอกว่าไอ้อ้วนดูเซนเซย่าเพราะกูนะเนี่ย
มันต้องเพลงแรกสุดเดี๋ยววะ
นี่เอา
ตื่นอาบิชิเกตา
เพลงอะไรวะ
ดูจนผมดูครั้งแรกข้างแหละ
โธ
ไปกษัตริย์มัดดาวตก
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เออถ้างั้นอันนั้นดูอยู่เพราะกูไปดูเพราะมึงอ่ะ
ไปเดียว ผมดูแล้วติดเลยข้างเลยการ์ตูนเฮียเนี่ย
นี่ไรบ้าไรบ้า เซนออฟไรบ้า
มันต้องเลโอ เท่สุดแล้ว
นี่ชีออนนี่โท อาจารย์มูเนี่ย
ใช่เหรอนี่มูไม่เหรอ
นี่ชีออน
อ๋อภาคนี้ใช่ไหม
เออโถ
ผ่าน
แว่น
กูนี่ชอบมูมากคริสตัลวอลโคตรชอบเลย เป็นคนที่เท่ดี
อ้าวมันไม่เรียกเหรอ
ไม่ทับแต้มหนึ่งไง
มันไม่ทับพี่
อ๋อ
แวน
เขาเลยเขาเลย
ถ้ามันข้าง
1 damage โอ้
19เรีย
ทำไมเป็นคนแบบนี้ครับ
เป็นคนนี้
ผมเป็นคนรักเลีย
เอ้ามันเป็นไรบ้าทำไมมันใส่เกราะเสือวะ
เกาะเสืออะไรตาช่างเลยอะไรบ้า
มันมีรอยสักเสือ
นี่ถามจริงเคยดูปะเนี่ย
เออ ทำไมมีรอยสักเสือ
ก็เหมือนที่มีรอยสักมังกรอ่ะ
มันไม่รู้เรื่องหรอกไอเนี่ย
วันเลย
เดี๋ยวรู้กลับไปดูนะฮะ
สองไหน
ขี้เกียจย้อนดูแล้ว
ถ้าแล้วเคนวัตยังไม่ได้ดูเลย
ตีเลียเลย
ไม่ให้เอ้ยตีเรียเหรอไม่ให้อยู่ดีอ่ะ
ถ้าแล้วเคนวัตไม่ดูเลย
สนุกนะพี่เราคันวาร์ดอ่ะ
ดูไปแล้วรอดขึ้นมา
ไรเนสดราก้อน เท่าไหร่เอ่ย
มันหนึ่งครับ เดี๋ยวไม่ตีมันสี่
เข้าเลย
19 แวน
ทำเหมือนเด็กใส่สแตน
ผ่าน เดี๋ยวไม่ได้ตีไง
โอ้โห
ยัง
ผมเซ็งมากเลยครับ vanguard เลย อยู่แป๊บ เข้ามาข้างนี้
ชิคา
ตัดได้ไป ตีข้าง จบเทิร์น
สกิลฮัสโด
เพลงมันจบแล้วกูรู้
ตัดไหมพี่ ชอล
ไม่ตัดด้วยยิง
19แวน
มาทำไปเลย
คิพลัง
โอ
คิพ้ลัง
รู้สึกเซ็งครับผม5,000แวนครับ
หน้าสั่น หน้าสั่นแล้วผม โอ้ย limit break เลยทีเดียว
limit break เลยครับผม
18,000ตีเลีย
10,000ครับ
ตีเลีย
เท่าไหร่
เยอะอะ
ไอ้ตีแวนเดี๋ยวขอหมื่น
เอา10,000
พัน
เอา turn จั่วครับ
เฮ้ย
ต้องทำละ
เรียกพัดมันถ้าโดนล็อกก็หนึ่ง
เบรกไลท์โด
นี่มันต้องเพลงนี้
ยืน 13แล้วนะอย่าลืมนะยืน13 แล้วนะ
มันเป็นแนวคนฝรั่งทำ
นี่ ตื้อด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 ื้อ
มัน
ไอ เดี๋ยวก่อนไอชิกาเมต้ามันไม่ใช่ของอันนี้ไม่ใช่เห
ก็
นี่เซนเซ
รอ
นี้แหละ
ย่านี่แหละ
อ๋อเหรอ
เนี่ยฟัง
พี่มันก็ต้องทิ้งสองเลยไม่เหรอ
อ๋อมีชิเกตา
เดี๋ยวก่อน
ตึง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 
อ๋อมันมีอีกเพลงหนึ่งนี่
ปู
ตรงนี้
อ่าฮะ
ล็อกสอง
สกิว
ดิบุเซ่
ดึงดึง
ดิบุสกิตา
อ่ะยังไงยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ยเอาอย่างนี้เหรอพี่
ล็อกสองคาร์บัสสอง เราทุ่มสุดตัวครับผม
11
11
5,000
11
白から
ไว้เลย
23
โนเจอร์
先生や
โอ้ยเหี้ยทิกเกอร์อีกแล้วก็เกลียดไอ้สัตว์
ทำมันข้างนี้
先生や
จัว
明日の勇さ
โอ้ยยัดโด
โอ้ จัว
ยัดโดโหสารเซียมือปืนว่ะเฮ้ย
แม่งเอ้ย
พลังแห่งหุ่นยนต์
ยืนอีก
ลุก
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
先生や
16
16โอ้โหยัดเด้โอ้ย
ขอหมื่น ขออีกหมื่น
โอ้ยยัดเก้
ไม่กาด
จึง
23
ลุกเข้าบอล
เช็คโอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ยทำไมข้างนี้จัว
ยัดแม่ triple draw
โอ้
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 ยเอาไป
ย
ย
ข้างนี้
ไม่มาได้ตอนจบด้วยโอ้โห
โอ้ ยโคตรโหดเลยอ่ะ
5,000ทีก่อน
ยัดโด
เฮีย
ยัดโดโอ้สารรัสเซียไอ้เปลี่ยนเพลงนี้ยัดเค
21
สี่ทิกกับมึง
21
triple draw กับหนึ่งฮิวไอ้เหี้ยโอ้โหมือ
พลังแห่งหุ่นยนต์
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
อะไรหุ่นยนต์
เพิ่มจัว
ยัดเคดวงอย่างนี้นะครับแนะนำ
มากันสันดีกว่า
มักกะสันครับผม เหี้ยถ้าจะเช็คโม้ขนาดนี้
21
โอ้โหเหี้ย
อะไรอ่ะทำไมตีเบาอ่ะ
โอ้สบายเลยเนี่ย
โอ้โห
19 22 22
23เป็นไร15,000 2ได้
อ่ะพี่ไว้กับผมมา5,000แวน5,000แวน
โอ
โอ้้
ย
พี่ไว้กับผมเหรอ สอนได้มีความเสี่ยงนะครับ
เฮ้ยโดนละโดนละโดนแล้วเฮ้ยถ้าทางจะโดนแล้วว่ะ โอ้ยหนักด้วยนั่นน่ะตัวข้างนั่นน่ะหนักๆทั้งนั้นเลย ไอตัวเนี้ยไม่ถึงแต่ตัวนั้นน่ะ 24
เนี่ยอันนี้ 19,000เนี่ยขอติ่งได้ 19,000ขอติ่งขอหมื่น
เท่าไหร่
19,000
ข้างนี้ขอเท่าไหร่
ข้างนั้น24 ขอ 15,000
24 ขอ 15,000มีแต่5,000ผมเห็น วันพันหนึ่ง
เอาวันพัน คราวนี้ขอเท่าไหร่นะ
24ขอ 15,000
อันนี้ขอเท่าไหร่ขอหมื่น
ขอหมื่น 19,000
อ้าวไม่เป็นไร
โช
โอเค
ชิโช
เออโหเย็ดเข้หมดมืออ่ะ
ชิโชไซโช
แต่แค่ใช้ skill ไม่ได้
เออใช้ skill ไม่ได้ใช่
ยังขังอยู่ยังสองได้ความเสี่ยงยังอยู่
เออเหี้ยยังขังอยู่นะ ครับผม
Power get the power เจฮีโร่
เอาวันการ์ด
ยืนคอร์สยืนคอร์ส
แวน
สองไม้เอ้ยสองไม้สองไม้
เฮ้ย
สองไหนมีความเสี่ยงออแวน
เฮ้ยยัดโด
โอ้
โอ้ยพลังข้างก็ได้จริงๆแล้วพลังแวนคีอ๋อสีแดงนี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
เทคนี้ผมจะได้คนเดียวพี่
แวน
เฮ้ย
จริงเทคนี้จะได้คนเดียว
สได้มีความเสี่ยงยัดโด
คราวนี้เอา
แพ้เลยเนี่ยโอ้โห
สได้เสี่ยง โอ้โหพ
โอ้โห
ลังแห่งหุ่นยนต์ดงคำสาปแอดทิวครับผม หัวจะเต็มอ่ะ
22
เท่าไหร่เนี่ย
22คำสาปที่ผมจะได้คนเดียวโอ้โห
หมื่นไหนหนึ่ง
หนึ่งได้
เจ็ดโต
โอ้แม่งมาเลยโอ้โหของจริงอ่ะ
แพ้เลยครับผม
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมระหว่างอะไรนะ
โนวาแกปเลอร์สายสัตว์เทวะกับ
ครับผมกับ Sanctuary of Light
รอยัล ซานเตอร์ออฟไลน์
ครับผมรอยัล พาราดินนะครับผมโอเค
อาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเพราะมัวแต่เถียงกันเพลงเถียงอะไรกันไม่รู้
ก็ ครับผมก็จะเห็นทางฝั่ง
โนวา
โนวาก็ได้โชว์ skill นะครับทางฝั่งรอยัลก็ได้โชว์ skill เหมือนกันนะครับผมคลิปนี้ก็ถือว่ามันอยู่นะฮะแม่ง
ครับผม
ตีนไปตีนมานะครับผม
โดยเฉพาะเพลงนี้ก็คือแบบเปิดกันสนั่น
ผมเริ่มอ่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยถ้าชอบกดไลค์ใช่
อ่านแล้วต่อ
ใช่กดแชร์
กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe ติดตามเราได้อีกหนึ่ง
Subscribe นะฮะ
ต้องไปเอาใครอ่ะ
ช่องทางก็คือ
Facebook vanguard GG คิดครับผม
ครับผมทั้ง GG Kid Thailand แล้วก็ GG Kid by JOK and KLJ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ